อยากให้ทำคลิปรายละเอียดการฟาร์มของเซิร์ฟไม่ก็ฟาร์มรอบเมืองครับ อ่ะได้เลยครับในเมื่อนอนๆขอมาพี่ก็จัดให้นะฮะวันนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราอยู่กับ GTA V SWAGGAG City กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ตามคำขอเลยเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดการฟาร์มของรอบเมืองนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้าประเทศมาและยังงงๆอยู่ว่าต้องทำอะไรบ้างก่อนอื่นนะครับหลังจากที่ทุกคนกดจอยเข้าประเทศมาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมาอยู่บริเวณแผนที่นี้นะครับนี่เป็นแผนที่เกาะลอยฟ้านะก็คือเป็นจุดแต่งตัวผู้เล่นใหม่นั่นแหละสังเกตด้านบนจะมีตัวหนังสือเขียนบอกอยู่ด้วยนะครับอันนี้มันอ่านว่าอะไรครับ
ตีสกิน
เอ่อ reskin
RESKIN ครับ
ครับผมขอบคุณมากเลย ก็คือเป็นคำว่า reskin หรือว่าแบบแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณนี้นะฮะคนที่จะมาอยู่บนนี้ได้เนี่ยก็ต้องแน่นอนว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับนี่อย่างเช่นเรามองไปตรงนู้นไกลๆเห็นปะจะมีคนแบบยืนอยู่คนหนึ่งอันนั้นคือเขาเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะเขาก็กำลังแต่งตัวอยู่ทีนี้ถ้าเกิดแต่งตัวแล้วไม่พอใจเนี่ยเดี๋ยวเขาอ่ะก็จะสามารถเดินมาตรงวงเขียวนี้ได้นะครับพอเข้ามาแล้วมันจะบอกว่าให้เรากด E เพื่อแต่งตัวจนกว่าจะพอใจอ่ะทุกคนลองกดดู
เออแต่งได้ทั้งหมดเลย
มันก็จะมีให้เราเลือกแต่งได้นะครับเสื้อผ้าหน้าผมอยากจะเปลี่ยนอะไรก็คือตามสบายเลยนะทรงผมเราบอกเลยเยอะมากน่าจะเกือบ200ทรงได้มั้ง
เอาใจผู้หญิงด้วยชุดผู้หญิงเยอะมาก
โอ้ชุดผู้หญิงบอกเลยอย่าเข้าไปนะเข้าไปนี่ตาลาย
<chuckles>
เยอะเกินอ่ะก็คือพอแต่งเสร็จแล้วเนี่ยก็กด enter เพื่อเซฟนะครับแต่ถ้าเกิดแต่งแล้วลงมาเดินรู้สึกไม่พอใจเนี่ยก็สามารถกด E เข้าไปแต่งใหม่ได้เรื่อยๆนะก็คือเอาจนกว่าจะพอใจนั่นแหละ
เออพี่พอแต่งเสร็จแล้วเราต้องไปไหนต่อครับ
พอแต่งเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าที่วาร์ปเหลืองตรงนี้ครับมาตามมานี่ไงตรงนี้มันเป็นประตูแบบประตูสู่มิติถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปแล้วกด
อ๋อนี่
E เนี่ยมันจะบอกว่าสามารถเข้าเมืองได้อ่ะลองกดดูครับ
ปึ๊บเข้าเมือง เฮ้ยประตูแฮร์รี่
<laughs>
อ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไปครับเข้าเมืองกด E เพื่อทำการวาร์ป
ไปครับ ว้าวโอ้
ว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ว้าวอยู่ไหนอะอยู่ไหน
ว้าว
ในที่สุดเราก็กลับมายังเมืองที่คุ้นเคยนะตรงนี้ก็จะเป็นโซนกาลาดกลางนะครับตรงนี้จะเป็นจุดแบบเหมือน center point อ่ะจุดเริ่มต้นผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยนั่นเองต่อไปนะเรามาดูกันว่าของในตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่จะได้รับเนี่ยก็คือกล่องเริ่มต้นผู้เล่นใหม่แล้วก็รถคันหนึ่งนะเซิร์ฟเราให้เป็นรถปุ๊กปิ๊กที่โคตรแรงนะบอกเลยคันนี้108 109นะครับแล้วกดเปิดไป ปึ๊บนี่เรียบร้อยคุณได้รับของแล้วแล้วก็เปิดกล่องเริ่มต้นผู้เล่นใหม่ครับปึ๊บ เราก็จะได้พวกของยังชีพทั้งหลายนะก็เป็นพวกของกินแฮมเบอร์เกอร์มีหมูกระทะด้วย แล้วก็พวกชานมโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะแต่อันนี้ไม่ใช่นะ RPG กับ Sticky Bomb นี่ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เอาไว้ทำคอนเทนต์
ผู้เล่นใหม่ไม่ได้แน่อันนั้น
แต่ผู้เล่นใหม่
ไม่ไหว
น่ะ
ผู้
<chuckles>
แต่ผู้เล่นใหม่
เล่นใหม่ไม่มีนะไม่งั้นยิงกันเมืองพังแน่นอน ส่วนเงินเริ่มต้นนี่เราจะให้มาที่ 10,000 นะครับโอเคหลังจากเปิดของเสร็จแล้วทุกคนตามมาทางนี้เราจะต้องไปซื้อบัตรทำงานกันก่อนการจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าในประเทศนี้ได้เนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการมีทุนทรัพย์ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานกันนั่นเอง นี่เราก็มาซื้อบัตรทำงานที่ร้านนี้เลยราคา 1,500 นะครับซื้อ1ใบพอกดซื้อ เรียบร้อยกดซื้อยัง
เสร็จแล้วพี่
ซื้อแล้วครับพี่เรียบร้อยพี่
นี่แหละเส้นทางสู่สี่จักรพรรดิ
เรียบร้อยเรียบร้อยตังค์หมดเรียบร้อย
สี่จักรพรรดิเริ่มต้นได้ง่ายๆจากการฟาร์ม
เก็บกล้วย เฮ้ยนี่อะไรอะพี่
อ๋ออันนี้เหรอเฮ้ยอะไรอ่ะเพิ่งเห็นตู้คีบตุ๊กตุ่นเหรอ
ตุ๊กตา
คุณสามารถ craft ได้ที่นี่ เฮ้ยนี่ไงมีพวกแลกแฟชั่นกาชาโปรโมทกาชา donate แฟชั่น AFK อ๋อก็มีการ craft นะใครเหรียญครบของครบก็สามารถมา craft ได้ที่บริเวณนี้เลยนะครับอ่ะต่อไปเราก็จะมาทำการเบิกรถกันนะครับหลังจากได้รถเริ่มต้นมาปุ๊บก็มาที่ตรงจุดสีเขียวอันนี้นะนี่แล้วก็กดเรียกรถออกมา นี่
โอ้โคตรเท่
เป็นไงรถปุ๊กปิ๊กคันนี้บอกเลยตำรวจทั้งโรงพักเนี่ยยังต้องง
งงว่ามันแรงจัดใช่ไหมพี่
งว่าทำไมจับง่ายจัง มันแรงมากนะคันนี้คือเก็บเงินได้ยาวๆยัน 3-4 แสนเลยอ่ะค่อยหารถที่ดีกว่านี้มาใช้นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่อยากเอาคันนี้ไปคือมันแบบมันธรรมดาไปอ่ะอันนี้เดี๋ยวไว้ให้ผู้เล่นใหม่เขาเล่นกันนะเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
แล้วรถใครแม่งมันระเบิดไปเนี่ย
<laughs>
ทำยังไงให้ระเบิดวะ
ใครก็มาระเบิดตรงที่เก็บรถสงสัยจะมาแรงเกิน เดี๋ยวพี่ขอเป็นแบบรถแรงๆเหมาะสมกับพวกเราหน่อยอ่ะ
ได้เลยแรงๆนะนี่เลย
นี่เลย <laughs> เอาคันนี้เหรออันนี้มันรถแรงหรือรถแว้นโอ้แล้วดูท่าขี่ ท่าขี่อย่างเอาอ่ะนี่มันต้องท่านี้
โอ้ยท่าไหน
นี่
เฮ้ย
เอ๊ะ
นี่โอ้โห
อุ้ยโคตรแรงอะบอกเลยคันนี้มาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นโลเด็กแว้นวิ่งฟาร์มรอบเมืองกันนะทุกคน จุดแรกที่เราจะไปทำการฟาร์มนะครับก็กดเปิดแผนที่ขึ้นมานะเดี๋ยวจะพาไปที่โซนเก็บหมูเก็บไก่ก่อนก็คือจะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นหน้าหมูหน้าไก่อ่ะกด mark ไว้เลย
เดี๋ยวพี่ไปแว้นไหนครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนท้าว่ะ
แข่งไหมครับแข่งไหมแข่งไหม
ครับ ลอง RKR เหมือนกัน
อะไรเกียร์
KR อะไรที่เซอร์พิโก้เลยนะ
รุ่นอะไรครับพี่
โซนิก
โซนิก
ตรงไหนเนี่ยพี่
ตรงนี้โอเคนะ mark ไปที่หมูไก่นะครับไปเลย5 3 2 1 go งั้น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 
ไอพี่
สับยก
เอาเหรอ
สับยกสับยก
โอ้ยเบรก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 เดี๋ยว
เร็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบรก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 เลยเลย
ว นี่เด็กแว้นนอนขับ
ไอ้คนดูแม่งหัวจุ่มถัง
หมอบหมอบหมอบไงหมอบทุกทีน
ตอน สับยก
ถัง
งั้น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 เฮ้ยเรากดรัวๆดิงั้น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 
ขาขาพี่ขา
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
เลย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 
เลยหมูเลยหมู
เลยเอาเลยเลย
เลยหมูเลยหมู ยูเทิร์นข้างหน้านี่แล้วดูจุด
หมู
mark ของเรานะเวลา mark ในแผนที่มันจะเห็นเป็นลำแสงยิงขึ้นฟ้าเห็นป่ะ โคตรเท่อะบอกเลย
จัด อืม
ตีลังคาโชว์ไปที ตรงนี้ก็คือจุดบริเวณฟาร์มหมูไก่ที่แรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอารถไปจอดในร่มหน่อยดีกว่าเดี๋ยวรถเรามันจะร้อน นี่
ในนี่เลยเหรอ
ในนี้ที่จอดรถ VIP อ่ะมาเราจะเริ่มต้นจากการฟาร์มหมูก่อนเลยนะครับระบบฟาร์มของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ไปนี่
auto ด้วยนะให้เดินมาที่ marker ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กด E เพื่อเริ่มฟาร์มปุ๊บนี่มันจะวิ่งอัตโนมัติแบบนี้เลย เป็นไงโคตรเท่เราก็ปล่อยมันวิ่งเก็บไปเรื่อยๆนะมันก็จะแสดงจำนวนการฟาร์มด้านซ้ายจอนะครับก็คือของฟาร์มชิ้นหนึ่งจะเก็บได้ที่40 อัน อ่ะหลังจากเก็บหมูเสร็จแล้วเราก็มาลงไก่กันต่อนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่กดปุ๊บมันก็จะเก็บปั๊บแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เราก็ปล่อยตัวทิ้งไว้เหมือนเดิมจนกว่าจะครบ40 อันนะ อ่ะต่อไปนะครับหลังจากเราเก็บหมูกับไก่ครบแล้วเนี่ยจุดต่อไปที่เราจะเดินทางไปฟาร์มกันก็คือบริเวณเก็บกล้วยครับนี่ตรงนี้เลยจะเป็นรูปกล้วยในแผนที่นะบอกเลยก่อนที่จะยิ่งใหญ่ใน SWAGGAG ได้เนี่ยเราต้องผ่านการเก็บกล้วยขายกันก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเดินทางไปกล้วยเนี่ยเราจะผ่าน2จุดนะก็คือบริเวณขุดเหมืองตรงนี้กับจีเศษเหล็กตรงนี้นะครับทั้ง2จุดนี้จะเอาไว้ในการหาของขึ้นแก๊งแล้วก็หาของทำอาวุธนะครับไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยพาไปดูอีกทีนึงอ่ะพร้อมยังทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปเก็บกล้วยกันนะครับไปเลยฮะ3
พร้อม
2 1งั้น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 
ไปเลย โอ้อยากร้อนด้วยวะ
โอ้เสียงอย่างลั่น
แก๊งเด็กแว้นออกอาละวาด นอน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 
หลบหลบหน่อยหลบหลบหน่อย
มาทีหลังถึงกับแซงอ่ะนี่
รอ โอ้โห รอไม่ถูตูดเลยเด้พี่ล้อหลังอะ
ล้อบาดตูด
ล้อ
ขามันไม่โดนท่อไอเสียใช่ไหม
อืมใช่พี่แต่ว่าตูดโดนล้อตอนเนี้ย
ตูดโดนล้อ อ๋อนอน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 อันนี้มันเป็นท่า emote ที่ทุกคนสามารถกดเล่นได้นะครับอ่ะกด B นะแล้วก็กดลูกศรขึ้นเราก็จะสามารถหมอบแบบนี้แต่ถ้าเกิดกดรัวๆนะมันจะเป็นแบบนี้
ขาลากเอาขาลาก
เอา
แรกแรกพี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว เลย
กล้วยกล้วยดีๆรู้ดีรู้ดีดิ
เปิดไฟเลี้ยวซ้าย โอเคเข้าทางนี้ค่อยๆเลาะมานี่ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงกล้วยภาษาอังกฤษว่าอะไรครับกล้วย
บานาบาบา
แบบ
บาบาบา
บานานา
แบบ
โรงเรียนไหนสอนวะเนี่ย อ่ะเราก็เริ่มฟาร์มกันได้เลยครับ auto เหมือนเดิมกดที่ marker แล้วก็กด E เพื่อเริ่ม auto farm ครับ
พี่นี่รถรุ่นอะไรอ่ะ
หลดรุ่นอะไร
เฮ้ย
<laughs> สงสัย
When it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio.
เดือนนี้นะครับมียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น 53% แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง 46% เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะจะได้ถึง10ล้านซับไวๆนะครับ อ่ะหลังจากเก็บกล้วยเสร็จนะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปเก็บผักกาดกันต่อเลยอยู่ใกล้ๆนะดูได้จากแผนที่ซ้ายล่างนะครับ งั้น
เบาพี่เบาเบา
เฮ้ย ใจเย็นวัยรุ่นเดี๋ยวไปกวาดคนทำงานขาว เวลาเรามาถึงเนี่ยเราต้องจอดรถบริเวณรอบนอกนะครับอย่าเอารถเข้าไปแบบไอ้คันนู้นนะเห็นปะมันเอาปุ๊กปิ๊กเข้าไปกลางวงอะถ้าเกิดตอรอเขามาเจอเนี่ยมันจะมีโทษนะครับพอมาถึงแล้วเราก็กด E เพื่อเริ่มฟาร์ม auto เหมือนเดิมครับ นี่มันก็จะวิ่งอัตโนมัติก็เก็บไปเรื่อยๆให้ครบ40อันครับ
Really though, swear we finna get the gold. You the GOAT, but the most been getting old.
อ่ะเรียบร้อยหลังจากจบผักกาดเราก็ไปที่งานเก็บลูกพีชกันต่อนะครับอยู่ข้างหน้านี่เลยนอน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 
โอ้ยทาง
อุ้ยโดดโดด
ยังไม่เข้ารถเลยพี่
โดดโดดอุ้ยอุ้ย
โอ้ยฟาร์ม
พี่โอเคพี่
ถึงแล้ว
เกือบตุยโอเคเราก็วิ่งฟาร์ม auto กันต่อเลยนะครับ
Standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's uno dos, I go single on these hoes.
นอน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 
เงี้ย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 ขอแตงนะครับสุดหล่อจุ๊บมัว
สุดหล่อทอซิ่ง อ่ะหลังจากจบลูกพีชนะครับเราก็ต้องไปฟาร์มที่สตรีเบอร์ล่อนะ เป็นผลไม้ชนิดใหม่ในประเทศนะครับ
อะไรอ่ะพี่สตีเวลล่อเนี่ย
สตรีเบอร์ล่อก็สตรอเบอรี่ไง
อืม
นี่ไงด้านซ้ายถึงแวว จอดรถข้างล่างเนี่ยแหละเราเป็นคนดีนะเราจะไม่เอารถเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยอุ้ยรถอะไรเนี่ยคันโคตรใหญ่เลยนี่มัน300โลทรานฟอร์เมอร์นี่หว่าเราก็เริ่มฟาร์มกันต่อเลยกด
สวยนะเนี่ย
E Auto Farm ตัวอะไรวิ่งฟาร์มอยู่
บ้า ก็ที่
เมืองเรามันมีก็อดซิลล่าวิ่งฟาร์มด้วยเหรอ
ใส่ชุดแบบ
ก็อดซิลล่าขับสิบล้อ
ผ้า
ก็อดซิลล่าขับ10
เออ
ล้อปวดหัวมากนะ
Made a lot of noise when I came up in this shit. First time that I saw a couple thousand inside a bag.
อ่ะเสร็จแล้วต่อไปไปที่ข้างหน้าเลยออเรนจุยงั้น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 
สายพี่สาย
เลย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 
โอ้ย
โอ้ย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 อ่ะเราเป็นคนดีนะเราต้องจอดรอบนอกนี่ดูท่าลงรถซะก่อน
เลย ตรงนี้เลยโอ้โห ทิ้งรถเฉย
ท่าลงรถ ไปเลยทุกคนลุย
I just took a fear to the face and a bitch want a date, but I told her I don't think you be a match.
ต่อไปนะครับหลังจากฟาร์มส้มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปเก็บปูสดกับน้ำผึ้งกันนะ เงี้ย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  ปกติเด็กแว้นเขามีแต่ทรงซิ่งอันนี้เป็นเด็กแว้นทรงฟาร์ม
ขวาพี่ขวาขวา
เฮ้ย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 เดี๋ยว
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ออกมาฟาร์มหรือมาขายไก่ย่างในควันขโมง มาเร็วมาเร็วมาเร็วประเทศจะรีแล้วฟาร์มด่วนเข้า auto farm ปุ๊บกดปุ๊บ
It's a big move, we the best. I was down, I finesse. Motherfucker said I wouldn't make a dime.
ต่อไปปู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  ข้างหน้าเลยนี่
เฮ้ยมันปูไทย
อร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคน มาเร็ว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 โถมเร็วโถมเร็ว
ผมว่ามันใช่เลยมันคือปูไทย
Stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to leave.
นอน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 
ไอ้ยันถนน
อ่ะจุดต่อไปนะครับหลังจากเก็บปูไทยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่หัวหอมกันนะ ซึ่งบอกเลยว่าวัตถุดิบฟาร์มบริเวณนี้เราสามารถเอาไปคราฟเป็นหมูกระทะไว้กินได้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปเก็บหัวหอมให้ครบกันก่อนมาถึงกันแล้วจอดรถ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว auto farm กด E ปุ๊บวิ่งฟาร์มปั๊บ
Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe.
ต่อไปนะครับจุดสุดท้ายในการฟาร์มของเราก็จะเป็นโซนทานตะวันนะ ทานตะวันเนี่ยจะเป็นจุดที่ใกล้กับ eco มากที่สุดแต่ว่าราคาก็ถูกสุดด้วยเช่นกันนะครับวัยรุ่นอย่างเรามันขี่ธรรมดาไม่ได้มันต้องหมอบ เงี้ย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 
หนอกกับ
โอ้อย่างแรง
เปิดรอโอ้
ขออนุญาตแซงนะสุดหล่อ
เนี่ย
เราด้วยขาวสุดหล่อ
ไอ้ไม่ได้ครับสุดหล่อ
อะไรนะครับ
จะรีบเก็บทานตะวันไปทำพวงมาลัยไหว้พระ
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครเหมาใครเหมา
เก็บพวกอะไร
เออเลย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 
โอ้เลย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 หน้าตาทานตะวันมันเหมือนไอ้นี่มากเลยอะไอเกมซอมบี้อะ
เกมมือถือ คือภาษาซอมบี้อะพี่เออ
เออ มันเป็นตัวปล่อยพระอาทิตย์อะ
เรียกว่าอะไรลืม ใช่ใช่ใช่
แล้วเก็บพระอาทิตย์ไปซื้อเป็นต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆ
Made a lot of noise when I came up in this shit. First time that I saw a couple.
โอเคครับและตอนนี้เราก็ได้เก็บของงานขาวจนครบรอบเมืองแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเอาของที่เก็บได้ทั้งหมดเนี่ยไปขายที่บริเวณจุด eco นะนี่จะเป็นรูปแบงค์เขียวในแผนที่นะครับกด mark ไปอ่ะพร้อมทุกคนไปเลยครับเลี้ยวซ้าย คือเวลาขับเนี่ยเราต้องระวังด้วยนะเพราะยิ่งเราซิ่งมากเท่าไหร่อ่ะเราก็จะเสียกล่องซ่อมมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
เออ
เฮ้ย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 ลาก่อยฮะมีเด็กแว้นตกเขาไป2คน
เจโค้งบนรถบรรทุก
ไอ้ตรงนี้มันตัดขวาได้นี่ตัดขวาตัดขวา
ขวา
ขวานี่ขึ้น
ได้ครับ
โอ้ไม่ทันแล้วพี่
เขา
อ๋อ มันก็ขึ้นเขาโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่ลองรอดุ้ง
นี่มันลัดได้นิดนึง ประหยัดเวลา โอเคในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ อ่ะพอเรามาถึงตรงนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยแนะนำว่าให้มาที่คาร์บหมูกระทะบริเวณนี้ก่อนนะครับ สังเกตในตัวเนี่ยเราจะมีของที่ฟาร์มมาในอย่างละ40ชิ้นซึ่งวัตถุดิบในการทำหมูกระทะเนี่ยมันก็จะมีหมูไก่ผักกาดหัวหอมนะครับส่วนกระทะเนี่ยเราสามารถคราฟได้จากที่โต๊ะเลยนะหมูกระทะคือมันจะเป็นอาหารขั้นสูงสุดของประเทศนะครับทุกคนสามารถไปฟาร์มแล้วก็มาคราฟกินเองได้เลย อันนี้ผมจะเริ่มจากคราฟกระทะก่อน5อันนะครับก็กดไปปุ๊บใช้เงิน 2,500 นะคืออาหารในร้านค้าจริงๆมันก็จะมีขายแต่มันจะเป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์ไงแล้วเวลากินน่ะมันจะไม่เต็มหลอดแต่ถ้าเรามาคราฟหมูกระทะเนี่ยเวลากินปุ๊บอันเดียวมันจะเต็มทั้งความหิวแล้วก็ความเครียดนะครับเต็มหลอดทุกอย่างเลย ตอนนี้ได้กระทะมาแล้ว5ชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นหมูกระทะต่อนะครับนี่วัตถุดิบก็ตามนี้เลยอันนี้ผมจะคราฟที่5อันก่อนนะใช้เงิน 2,500 กดคราฟไปปุ๊บหมูกระทะนี่คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางหาเงินด้วยนะใครที่แบบว่าไม่รู้จะทำงานอะไรก็สามารถไปเก็บวัตถุดิบมาคราฟหมูกระทะขายคนในเมืองก็ได้นะครับเห็นช่วงนี้คนรับซื้อกันรัวๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับขายได้ดีมากอร่อยไหมครับ
โอ้สุดยอดครับฝีมือการปรุง
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้กินเลย
ไม่เคยกินจนชินแล้วไงเนี่ยพอแบบกินไปปุ๊บนี่บอกเลยนะกิน3คำสวดอภิธรรม7คืน
อ๋อ อันนั้นสโลแกนก๋วยเตี๋ยว
อ่ะทีนี้หลังจากเราฟาร์มเสร็จเราได้หมูกระทะติดตัวเอาไว้กินประทังความหิวแล้วต่อไปเราก็จะเอาของทั้งหมดที่เก็บได้เนี่ยมาขายที่ลุงคนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูตังก่อนก่อนขายเนี่ยมีตังอยู่ 5,000 แต่อันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าไปคราฟหมูกระทะ5อันด้วยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขายของจะได้เท่าไหร่สตรีเบอร์ล่อ40ส้ม40รังผึ้ง40ปูสด40กล้วย40ผักกาดเหลือ15หัวหอมเหลือ15ทานตะวัน40ลูกพีช40เนื้อหมู15เนื้อไก่15โอเคขายเรียบร้อยไหนดูตังซิโอ้โหพระเจ้าจอร์จตังเพิ่มมาเป็น 15,495 เฮ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ยรอบนึงได้เป็นหมื่นนะคุณผู้ชม
ตัวเปล่านะเนี่ยยังไม่ใส่รถ
ใช่อันนี้คือเราฟาร์มไว้ในตัวอย่างเดียวนะแต่ในการเล่นจริงอ่ะเราสามารถเอาของที่เราฟาร์มเนี่ยใส่ไว้ท้ายรถได้นะครับแล้วก็ค่อยขนมาขายที่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าวิ่งฟาร์มรอบเมืองเนี่ยงานสบายรายได้ดีเลยนะ วิ่งประมาณ 45 นาที แต่ได้เงินหมื่นขึ้นทุกรอบนะครับ แต่ที่ต้องระวังดีๆเนี่ยก็คือเรื่องของการขับรถนะ ถ้าเกิดว่าขับไม่ดีอาจจะต้องเสียกล่องซ่อมเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่แค่งานวิ่งรอบเมืองอย่างเดียวที่สามารถหารายได้ได้นะฮะ ยังมีงานตกปลาบริเวณนี้นะครับ ตรงรูปตะขอ แล้วก็งานขับเคอรี่จะอยู่ทางซ้าย map นะครับ 2 จุดนี้ก็สามารถหาเงินได้เช่นเดียวกัน หรือไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยก็สามารถไปยืน AFK ตรงรูปนาฬิกาในแผนที่ได้ ก็จะสามารถเอาเหรียญเนี่ยไปค้าแฟชั่นได้อีกด้วยนะครับ ส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้จ่ายในประเทศได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเก็บได้เยอะจริงๆ จะเอามาซื้อรถแต่งรถก็ได้นะ ซื้อรถเนี่ยก็มาที่สัญลักษณ์รูปรถขาวๆตรงนี้นะครับ ก็จะมีรถให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะ อย่างเช่นพวกซุปเปอร์คาร์เนี่ยผมใส่รถเริ่มต้นเอามาไว้เยอะมากนะครับเนี่ยออทาร์เซนทอโนเทมเพตาพวกนี้เป็นรถที่ขับขี่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเติมกาชา สามารถเก็บเงินซื้อได้ด้วยตัวเองในร้านค้าเลย และเดี๋ยวอนาคตมีรถแรงๆใหม่ๆ อัปเดตเข้ามาในร้านนี้แน่นอนนะฮะ นี่กดซื้อเลยปุ๊บเซนทอโน เป็นไง นี่ครับ สีขาวสดใส เดี๋ยวเราลองเอาเข้าไปแต่งในอู่หน่อยสิ อู่แต่งรถก็จะเป็นรูปประแจในแผนที่นะครับ เลี้ยวเข้ามาปุ๊บ เลี้ยวซ้าย เข้าไปเลย นี่ อันนี้เป็น map mod ด้วยนะ ก็เลือกแต่งเอาได้ตามใจชอบเลยนะครับ ภายนอกภายใน ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางการเล่นให้สำหรับผู้เล่นใหม่ในประเทศนะฮะ ลองวิ่งฟาร์มกันดูรับรองว่าเส้นทางการเป็นเศรษฐีเนี่ยง่ายนิดเดียวแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
โอ้
ไม่ตาย
โหพี่กำลังขายของอยู่
พี่เด็กแว้นพี่เด็กแว้นเด็กแว้นพี่เด็กแว้น
เด็กแว้นเหรอ
ไอคนเดิมพี่
เด็กแว้นขโมยรถเหรอ อ๋อ ไอ้กอซิล่า
ไอกอซิล่า
กอซิล่าใช่ไหมเราอ่ะ เด็กแว้นขโมยรถอย่างนั้นเหรอ นี่ดิ นี่เด็กแว้น
โอ้โห
นี่เนี่ยเด็กแว้น เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายเหรอ
รถ God Mode ปะเนี่ย
นี่
อุ้ย
เรียบร้อยมอง
เรียบร้อย
มองเรียบร้อย เออ
RIP
ไม่โอ้
เรียบร้อย ลาก่อย เจอกันชาติหน้า